This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Eight Minute History.
ความเดิมตอนที่แล้วครับเราพูดถึงการพัฒนาอินเทอร์เน็ตที่มหาวิทยาลัยในแคลิฟอร์เนียซึ่งรวมถึงสแตนฟอร์ดนั้นมีบทบาทมากมาย ประวัติศาสตร์แปดนาทีในวันนี้จะพูดถึงวิวัฒนาการวัฒนธรรมคอมพิวเตอร์ครับซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งขาของการเติบโตของ Silicon Valley สิ่งเหล่านี้ครับนำเราไปสู่ประวัติศาสตร์การพัฒนาเทคโนโลยีอันมาจากระบบนิเวศที่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาเทคโนโลยีที่ต่อมาต้องเรียกว่ามันคือมอเตอร์เศรษฐกิจใหม่ที่มีชื่อว่า Silicon Valley ที่เป็นศูนย์รวม Tech Startup ตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ ที่มีมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดมาเป็นผู้ริเริ่ม ถามว่าทำไมจึงต้องย้ำบทบาทของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดครับเพราะมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนั้นถือเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของสหรัฐไม่กี่แห่ง ที่ถือกำเนิดขึ้นหลังจากยุคอาณานิคม และมีความเชื่อกันในบรรดานักวิชาการของสแตนฟอร์ดว่าวิธีการคิดของพวกเขาคือการป้อนคนไปสู่ภาคธุรกิจตามพลวัตหรือ dynamic ของสังคมซึ่งมีความแตกต่างไปจากมหาวิทยาลัยในยุค British America หรือว่ามหาวิทยาลัยที่ก่อตั้งในยุคที่เป็นอาณานิคมซึ่งอาจจะถูกวางรากฐานด้วยปรัชญาดั้งเดิม สำหรับมหาวิทยาลัยที่ถือเป็นจุดกำเนิดของ Silicon Valley แห่งนี้เป็นมหาวิทยาลัยที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด จุดประสงค์ของผู้ก่อตั้งคือ Leland Stanford เริ่มต้นทีเดียวครับเขาอยากจะบริจาคเงินให้กับมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่แมสซาชูเซตส์แต่ฮาร์วาร์ดนั้นปฏิเสธ ทำให้เขาคิดที่จะเอาเงินก้อนนั้นไปตั้งมหาวิทยาลัยในฝั่งตะวันตกของประเทศก็คือฝั่งแปซิฟิกของสหรัฐ โดยหวังที่จะทำให้พื้นที่ตะวันตกนั้นพึ่งพาตนเองได้ ทีนี้เรามาดูที่motto ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้กันบ้างครับ ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยอเมริกันที่ใช้สโลแกนเป็นภาษาเยอรมันครับนั่นคือคำว่า Der Luft der Freiheit weht เมื่อลมแห่งเสรีภาพพัดโชย น่าสนใจครับเพราะมหาวิทยาลัยนี้จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนเยอรมันเลยนะครับแต่เลือกใช้วลีนี้เป็นภาษาเยอรมันเพราะว่าอธิการบดีคนแรกของมหาวิทยาลัยก็คือ David Starr Jordan ได้รับแรงบันดาลใจจากนักเขียนชาวเยอรมันที่มีชื่อว่าอูลริก ฟอน ฮุตเทนที่มีผลงานเขียนที่เป็นการปกป้องมาร์ตินลูเทอร์ผู้ที่ต่อต้านนโยบายการขายใบไถ่บาปของวาติกันในยุคของพระสันตะปาปาลีโอที่สิบนั่นเอง เจตนารมณ์ของผู้ก่อตั้งและอธิการบดีคนแรกเหมือนกับเป็นการถ่ายทอด ดี เอ็น เอ ให้กับสแตนฟอร์ดครับ และบุคคลที่เชื่อมโยงปณิธานของผู้ก่อตั้งกับการเกิดขึ้นของ Silicon Valley ก็คือคณบดีของคณะวิศวกรรมของสแตนฟอร์ดที่มีชื่อว่า Frederick Terman เขาเป็นคณบดีคณะวิศวกรรมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก และเป็นผู้กระตุ้นให้คณะของตัวเขาเองรวมถึงเด็กที่จบจากคณะตัวเองเริ่มต้นทำธุรกิจและตั้งบริษัท โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับเขาเริ่มก่อตั้ง Stanford Industrial Park ซึ่งปัจจุบันก็คือ Stanford Research Park ที่อยู่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเพราะมหาวิทยาลัยนั้นปล่อยพื้นที่บางส่วนให้บริษัทเทคโนโลยีหลายแห่งได้เช่า ในอัตราการเช่าที่ราคาไม่แพง บริษัทหลากหลายบริษัทได้มีการเข้าไปตั้งบริษัทในพื้นที่แห่งนั้น เช่น Hewlett Packard ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว บริษัท Varian Associates Eastman Kodak General Electric Lockheed Corporation ที่ต่อมาบริเวณดังกล่าว ผนวกกันกับวิสัยทัศน์ที่ออกดอกออกผลของ Frederick Terman ทำให้เกิด Silicon Valley ที่ไม่ไกลไปจากวิทยาเขตหรือ campus ของ Stanford มากสักเท่าไหร่ ทีนี้ครับอีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยพัฒนาวัฒนธรรมคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์จะทำงานได้ดีครับ จะต้องมีชิปส์และไมโครโปรเซสเซอร์หรือว่าตัวประมวลผลขนาดเล็กที่ดี องค์ประกอบที่สำคัญคือการที่จะต้องมีสารกึ่งตัวนำหรือเซมิคอนดักเตอร์ที่มีประสิทธิภาพเป็นองค์ประกอบด้วย และสิ่งนี้พื้นที่แห่งนี้ก็มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาจุดนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เรามาดูวิวัฒนาการของเซมิคอนดักเตอร์กันบ้างครับ มันเริ่มต้นจากวิลเลียม แบรดฟอร์ด ช็อกลีย์ จูเนียร์นะครับ ซึ่งเป็นนักฟิสิกส์และนวัตกรชาวอเมริกันที่ได้รับรางวัลโนเบลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ร่วมกันกับ John Bardeen และ Walter Brattain จากการวิจัยเกี่ยวกับเซมิคอนดักเตอร์และทรานซิสเตอร์ หลังจากที่ตัวเขาทำงานกับ Bell Laboratories ที่ตัวเขาได้มีการจัดตั้งบริษัทชื่อว่า Shockley Semiconductor ในแคลิฟอร์เนีย แต่เดิมครับโลกเราจะใช้วัสดุที่มีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้า ระหว่างตัวนำกับฉนวน ที่จะประกอบไปด้วยแร่ธาตุก็คือเจอร์มาเนียมและเซเลเนียม ซึ่งเป็นวัสดุเนื้อแข็งที่เป็นผลึก มีคุณสมบัติเป็นตัวนำสื่อไฟฟ้าก้ำกึ่ง ระหว่างโลหะกับอโลหะ หรือกับฉนวน ก็ทำหน้าที่เหมือนเพศที่ สาม ระหว่างสื่อไฟฟ้ากับฉนวน หรือว่า conductor กับ insulator แต่เดิมนั้นจะใช้แร่ธาตุคือเจอร์มาเนียมและเซเลเนียม แต่ว่าช็อกลีนี่เองครับ เขาหันมาใช้แร่ธาตุตัวใหม่ นั่นก็คือซิลิคอน และช่วงนั้นนั่นเองทำให้การผลิตเซมิคอนดักเตอร์นั้นมาจากซิลิคอน แทนที่จะใช้เจอร์มาเนียมและเซเลเนียม หนึ่งปีต่อมาลูกน้องของเขาจากบริษัท Shockley Semiconductor แปด คน ลาออกจากบริษัทและไปร่วมกันกับบริษัท Fairchild Semiconductor ที่ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ โดยที่ช็อกลีเรียกอดีตลูกน้อง แปด คนของเขาว่าไอทรยศทั้ง แปด หรือ Traitorous Eight บริษัทใหม่ของอดีตลูกน้องช็อกลี่ แปด คนนี้มีชื่อว่า Fairchild Computer ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของผู้พัฒนาระบบคอมพิวเตอร์ และโครงการอวกาศอพอลโลกันด้วย แต่หลังจากนั้นไม่นานครับ แปด คนนี้ก็ค่อยๆทยอยลาออกจากบริษัท Fairchild Semiconductor แต่ละคนไปตั้งบริษัทของตัวเอง สองในนั้นคือ Gordon Moor และ Robert Noyce ไปตั้งบริษัทที่มีชื่อว่า Intel ที่เมืองซานตาคลารา ส่วนที่เหลือย้ายไปตั้งบริษัทในลักษณะเดียวกัน ในพื้นที่ใกล้เคียงกัน เช่นบริษัท เอ เอ็ม ดี และในช่วงเวลานี้คือทศวรรษ หกสิบ ตรงกับช่วงที่กองทัพสหรัฐครับกำลังเดินหน้าพัฒนา ARPANET ดังที่เราได้กล่าวเอาไว้ใน episode ก่อนหน้านี้ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า Stanford Research Center กลายมาเป็นส่วนหนึ่งใน สี่ มหาวิทยาลัยที่ร่วมกันพัฒนาโครงการ ARPANET ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันครับ มีพัฒนาการที่สำคัญคือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ Xerox ได้มีการตั้ง Park Lab ที่เมือง Palo Alto เน้นการวิจัยพัฒนา Ethernet และ Graphic User Interface อันเป็นการต่อยอดอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ต่อไปอีกขั้นหนึ่ง พัฒนาการหลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ เซมิคอนดักเตอร์ ARPANET Graphic User Interface บทบาทของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด สิ่งเหล่านี้ครับ มาบรรจบกันจนพื้นที่ดังกล่าวกลายมาเป็นคลัสเตอร์สำหรับพัฒนาการเทคโนโลยีใหม่ โดยความที่สิ่งต่างๆเหล่านี้รวมตัวกันในพื้นที่เดียวกัน กล่าวคืออ่าวซานฟรานซิสโกเบย์ทางตอนเหนือของมลรัฐแคลิฟอร์เนีย และเป็นศูนย์กลางของการผลิตระบบวงจรไฟฟ้า ตัวประมวลผลขนาดเล็กคือไมโครโปรเซสเซอร์ที่มีซิลิคอนเป็นองค์ประกอบสำคัญของสารกึ่งตัวนำทำให้พื้นที่นี้ได้รับการขนานนามต่อมาว่า Silicon Valley คำถามคือชื่อนี้ใครเป็นคนตั้ง ชื่อนี้ Silicon Valley ถือกำเนิดมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ เพราะสื่อมวลชนสายคอมพิวเตอร์ที่มีชื่อว่า Don Hoefler จาก Electronics News ได้เขียนบทความเรื่องนี้ Silicon Valley ยู เอส เอ พูดถึงพื้นที่ที่มีบริษัทเทคโนโลยีต่างๆ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์และคอมพิวเตอร์ จนกลายเป็นคลัสเตอร์ของอุตสาหกรรม และเรียกพื้นที่นี้ว่า Silicon Valley และจากนั้นคำคำนี้ที่ถูกบัญญัติโดย Don Hoefler จาก Electronics News กลายมาเป็นชื่อของคลัสเตอร์ที่เปลี่ยนโลกใบนี้ไปทั้งใบ จากนั้นบรรดาบริษัท Tech Startup ในยุคนั้น และยุคหลังจากนั้นหลั่งไหลมาอย่างพื้นที่แห่งนี้ ต่อจาก Hewlett Packard ก็เป็น Intel จากนั้นก็เป็น Atari Apple Incorporated Oracle ตามด้วย eBay Yahoo PayPal Google Facebook Twitter Tesla ในศตวรรษต่อๆมาด้วย ในเชิงภูมิศาสตร์แล้ว พื้นที่ตรงนี้อยู่ทางตอนเหนือของมลรัฐแคลิฟอร์เนีย อยู่ใต้อ่าวซานฟรานซิสโกบริเวณหุบเขาซานตาคลารา ณ เวลานี้พื้นที่ Silicon Valley ไม่ได้กระจุกตัวอยู่เฉพาะพื้นที่จุดเดียว หากแต่เริ่มต้นกระจายตัวออกไปยังหลายพื้นที่ในบริเวณนั้นด้วย พื้นที่ใหญ่ที่สุดที่ถูกขยายออกไปคือซานโฮเซ ซึ่งก็จะมีอีกหลากหลายพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นซันนี่เวล ซานตาคลารา เรดวูดซิตี้ เมลเทนวิล พาโลแอลโต เมโลพาร์ค และคูเปอร์ติโนกันด้วย ในวันนี้คงจะไม่มีใครแล้วที่ไม่รู้จัก Silicon Valley ศูนย์รวมของบริษัทเทคมากมาย ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงข้ามคืน แต่ทั้งหมดนี้เกิดจากการผนวกกันของการพัฒนาการของสิ่งต่างๆหลากหลายส่วนที่มาเติมเต็มกันและกัน จนทำให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่สร้างบริษัทที่มี Market Capitalization หรือมีมูลค่าการตลาดมากมายมหาศาลระดับล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.